เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจัน ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
เมืองไทยเรามีสภาพทางธรรมชาติแตกต่างหลากหลายนะคะ คนที่เคยดูทุ่งแสงตะวันอาจจะเคยเห็นป่าดงดิบป่าเบญจพรรณป่าชายเลน วันนี้ทุ่งแสงตะวันจะพูดถึงพื้นที่ชุ่มน้ำค่ะ เราจะไปถ่ายทำกันที่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์และกว้างใหญ่มากแห่งหนึ่งของเอเชียเลยทีเดียว ที่นั่นรวบรวมความหลากหลายของทั้งพืชและสัตว์ กลายเป็นแหล่งดูนกชั้นดีของกลุ่มเด็กรักทุ่ง แห่งโรงเรียน300ยอดวิทยาคมค่ะ นอกจากไปดูนกที่นั่นแล้วนะคะ เด็กๆยังได้เรียนรู้ศึกษาระบบนิเวศต่างๆ อย่างมากมายเลยทีเดียว คนที่ไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จักพื้นที่ชุ่มน้ำว่าเป็นอย่างไร วันนี้ทราบแน่ๆ สักครู่ค่ะ
เมื่อก่อนเราไม่รู้นี่มันต้นอะไรเนี่ยถอนทิ้งเนี่ยเกะกะ แต่นี้เรารู้แล้วถอนมันไม่ดีนะ
กระสานวลกับกระสาแดง รูปทรงคล้ายๆกัน ก็พริก
ไม่ใช่ สังเคราะห์แสง
ขายก๊าซออกซิเจน
สนับสนุนโดยโตโยต้า น้ำดื่มตราสิงห์
นกนานาชนิดในทุ่ง300ยอด เป็นบทเรียนนอกห้องเรียนที่น่าสนใจและน่าตื่นเต้นของต๋อง
ง่ายจังแล้ว
ท็อป ต่อเติ้ลและขวัญ
ก็ดูเขาบอกเขาบอกตัวเมียเนี่ยเขาบอกว่า
สมาชิกกลุ่มเด็กรักทุ่ง
จูเวนายนี่คือตัวเด็ก
โรงเรียน 300ยอดวิทยาคมค่ะ
ตัวเด็กตัวอ่อนเลยแหละ
วันไหนว่างก็ชวนกันมาฝึกวิทยายุทธวิชาการดูนก
เวลาบิน ขาชี้ไปข้างหลังคอ แต่นี่การชี้ไปข้างหลังเนี่ยมันมีชี้ตรง
อาจารย์สุพจน์สุขพัฒน์ เป็นทั้งที่ปรึกษาและหัวหน้า
กับ
ชี้เอ็น
ทีม
ค่อนข้างจะอะไรปล่อยขาลง ข้างล่าง
ห้อยๆครับ
นกอะไรที่ปล่อยขาลงล่าง
อีโก้งครับ
อีโก้งกับ
ตีนเทียน
ทำไมต้องเอาขาลงอย่างนั้น
ว่า
มันบินระยะใกล้มั้งครับ
เวลาลงบินระใกล้
ท็อป เขาท่าไว้ บินระยะใกล้เพราะเตรียมที่จะ
ลง
ลงเหมือนเครื่องบินที่กำลังจะ
จอด
จอดแบบนั้นแหละ
ลงรันเวย์
ทุ่ง 300ยอดเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่อยู่ในเขตอุทยานแห่ง
ใช่ครับ แล้วแต่แวดครับ
ไอ้ดอกดูตัวครู
ชาติเขา 300 ยอด ความกว้างใหญ่และความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่กลายเป็นแหล่งอาหาร
ชัดเจน
แหล่งอาศัย
แต่ mark เขาอยู่ไหนเครื่องหมายอยู่ตรงไหน
ของนกน้ำ ทั้งนกประจำถิ่นและนกอพยพนับร้อยชนิด
แต่พืชเขาไม่ใช้อย่างเดียวเขา
ผลิต
ก็
นี่ดูต่อไปว่าตำแหน่งที่หากินของอาหารของนกพวกนี้อยู่ที่ไหน แหล่งอะแหล่ง
ริมตลิ่ง
ริมตลิ่ง
ริมแบบเป็นหนองน้ำครับ
ริมเป็นหนองน้ำที่แฉะใช่ไหมที่แฉะอาจจะเป็นตลิ่งหรือไม่ใช่ตลิ่งก็ได้
ตลิ่ง
แล้วก็มีอะไรอยู่ด้วยอ่ะ
พวกหญ้า
มีพวกหญ้าพืชน้ำแฉะอยู่
พืชน้ำ ที่เห็นอยู่ก็ประมาณ 4-5 ชนิด
อินทรีปีกลาย อีแจวครับแล้วก็กระสานวลนะ เพราะนกกระสานวลมันเป็นนกอพยพฮะแล้วก็ มันแปลว่าหาดูได้ยากเลยฮะเดี๋ยวนี้มันจะเหลือน้อยลงฮะ แล้วก็อินทรีปีกลายนี่ก็หาดูได้ยากเหมือนกันนะ ส่วนอีแจวเป็นนกที่ว่าผมชอบฮะมันสีตอนช่วง breeding มันจะสวยฮะ ช่วงผสมพันธุ์ฮะ ช่วงแรกๆก็ อ่านหนังสือครับอ่าน bird อ่าน book bird ครับมาพอตกเที่ยงก็เข้าศูนย์ครับ มาอ่านหนังสือ
ที่โรงเรียนก็จะมีชุมนุม ดูนกกลุ่มเด็กรักทุ่งนะครับ ก็มีสมาชิกประมาณ50กว่าคนถึงได้ครับ ก็กิจกรรมก็ชั่วโมงหนึ่งอาจจะ ดูพวก วิดีโอสารคดี ให้อ่านหนังสือเกี่ยวกับนกเกี่ยวกับธรรมชาติ
แล้วมีนกอะไรอีกครับที่ปากงุ้ม มีนกอินทรี มีเมื่อกี้มีน้องบอกว่านกอีเสือแล้วก็อีแร้งด้วยนะครับ เราจะเห็นว่า
กลุ่มเด็กรักทุ่งโรงเรียน 300ยอดวิทยาคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
หนูนาตามแถวบ้านเราเนี่ยมันเยอะ กับบริเวณหัวนะครับ ถึงมันจะเจาะต้นไม้ได้นะครับ
เป็นเด็กกลุ่มหนึ่ง ที่รวมตัวกัน
เห็นไหมครับ นกหัวขวานเนี่ย
เพื่อเรียนรู้และศึกษาสภาพแวดล้อมของทุ่ง300 ยอด
เราเคยเห็น มันเจาะต้นไม้ แรงๆไหมครับใช่ครับไอ้พวกเคี้ยวเมล็ด
ทุกวันอังคาร สมาชิกแต่ละคน
เคยเห็นนก
จะมารวมกันที่ซุ้มเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
เป็นตัวนี้ จะหากินตอนเช้าตรู่นะครับ
ความรู้เรื่องนกธรรมชาติแล้วก็ พวกพืชน้ำมันก็เยอะขึ้นครับ เมื่อก่อนเราไม่รู้เนี่ยมันต้นอะไรเนี่ยถอนทิ้งเนี่ยเกะกะ แต่นี้เรารู้แล้วถอนมันไม่ดีนะ มันถอนแล้วไม่มีพวกออกซิเจนให้เรา
พวกนี้นอกจากเป็นแหล่งหากินของเราฮะ ยังเป็นแหล่ง อาศัยของสัตว์นะ
เด็กๆบอกว่าการดูนกได้มากกว่าการรู้จักนกค่ะ เพราะได้รู้ได้เห็นและศึกษาทุ่ง300ยอด ซึ่งเปรียบเหมือนบ้านของนกไปในตัว ยิ่งรู้จักนก ก็ยิ่งรู้ว่าบ้านหลังนี้มีเรื่องราวน่าสนใจมากมายค่ะ
สังเคราะห์แสง
เขาจะสังเคราะห์แสงแล้วก็ผลิตก๊าซ คายก๊าซออกซิเจน ออกมาส่วนกลางซึ่งปลาที่เป็นสาหร่ายก็ได้รับก๊าซ
ออกซิเจนด้วย
ทุ่ง300ยอด ถ้ามองกว้างๆ ก็เห็นแต่ทุ่งหญ้าสลับผืนน้ำกว้างไกล แต่ถ้าได้ดูใกล้ๆ
ความหนาของสาหร่ายเนี่ย
จะเห็นว่า
ความหนาของสาหร่ายเนี่ย
มีทั้งพืชและสัตว์ชนิดต่างๆ
เท่ากันไหม
ไม่
อาศัยอยู่รวมกันค่ะ
ไม่เท่าของที่ก็
มีสาหร่าย ข้าวเหนียวคือดอกเล็กสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีสาหร่ายเส้นด้าย หรือสาหร่ายไฟ ในนี้ก็มีสัตว์ หลายชนิดเช่นจิงโจ้น้ำ แล้วก็ลูกปลาช่อน แล้วก็ ลูกคอกปลาต่างๆ แล้วก็มีปลาสลิดครับ
บึงน้ำจืดขนาดใหญ่ หรือทุ่ง300ยอดแห่งนี้ น้ำท่วมขังตลอดปีค่ะ ถือเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งในเอเชีย
แล้วเราเจอบ่อย โลตัส
เพราะอุดมสมบูรณ์หลากหลายทั้งพันธุ์พืชและสัตว์
ใช่ป่ะ
รวมทั้งเป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยที่สำคัญของนกน้ำค่ะ
มันสัมพันธ์ก็คือ เหมือนวัฏจักรอะ พืชผู้ผลิต สัตว์บริโภค และมีผู้บริโภคต่อๆกันไปอีกครับ
ก็ระบบที่นี่มัน ไม่มีใครสร้างขึ้นมาครับมีธรรมชาติเขาสร้างมาเอง แล้วก็ เป็นนักเรียนนักศึกษาครับก็มาศึกษาหาความรู้ แล้วก็ ช่วยกันศึกษาว่าทุนนี้มีประโยชน์ยังไง เราจะรักษามันได้ยังไงอย่างเนี้ยครับ
บาง ท่านมองว่ามันรก นะแต่ถ้ามองแบบลึกซึ้งจะรู้ว่าความรกนี่คือความหลากหลาย นะครับความหลากหลายในที่นี้หรือพูดให้เป็นวิชาการนี้เขาเรียกมีความหลากหลายทางชีวภาพ ความหลากหลายทางชีวภาพก็หมายความว่าที่แห่งนั้นมีพืช ชุมนุมอยู่เกิดขึ้นอยู่หลายชนิดมีสัตว์มาอยู่กับพืชเหล่านั้นหลายๆชนิดความหลากหลายคือความงดงาม นะ
เดี๋ยวเหลือแต่ชุดครับ
ช่วงสายแดดเริ่มแรง นกหลายชนิดซ่อนตัวหากินในพงหญ้า เด็กๆชวนให้หลบร้อนไปนั่งเรือชมความงามของทุ่ง300ยอด มีเรื่องราวที่น่าสนใจรออยู่ สักครู่ค่ะ
เขาเรียกอีก้องหรือ แห้วทรงกระเทียมนี่มันเป็นผู้ ไอ้บำบัดน้ำอย่างดีเลย
ซุ้มสำหรับ นกอีโก้งเขานะครับขึ้นมาเพื่อใช้พื้นที่อาศัย นอน
สนับสนุนโดย องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
อีโก้ง
เดี๋ยวนี้เขาเรียกไก่อูนาไก่อู
เขาเรียกอีก้องหรือ
ทุ่ง300ยอดมีพื้นที่กว้างใหญ่หลายสิบตารางกิโลเมตร เติ้ลกับท็อปบอกว่ามาถึงทุ่งแล้วไม่นั่งเรือชมทุ่งอย่างใกล้ชิด
ไพ่นี่จะจับเยอะมากเลย
ถือว่ายังมาไม่ถึงค่ะ ชวนมาที่หน่วยพิทักษ์อุทยานเขาขั้นบันได
นู่นมันแบ็คดองโก้ เซ็งเซลหางปลา
เรือถ่อนี้อุทยานมีไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวและคนที่สนใจศึกษาธรรมชาติภายในทุ่ง ไปอย่างเงียบๆและช้าๆ จะได้ไม่รบกวนสัตว์และพืชมากนักค่ะ
ครับนี่ก็คือแห้วทรงกระเทียมนะ บริเวณนี้คือดอกของมันนะดอกมันจะมีอยู่บริเวณปลายยอดนะ แห้วทรงกระเทียมนี่มันเป็นผู้ บำบัดน้ำอย่างดีเลยนะ
ซุ้มนี่ก็จะเป็น ซุ้มสำหรับ นกอีโก้งเขาใช้หักขึ้นมาเพื่อใช้เป็นที่อาศัย นอนในช่วงกลางคืน หลังจากหาอาหารแล้วเขาจะออกไปหาอาหารตาม ดงแห้วทรงกระเทียมนะครับ เสร็จแล้วกลับมาช่วงเย็นเขาก็จะกลับมาแล้วก็มานอนที่ซุ้มของเขาครับ เนี่ยครับลักษณะซุ้มนี่เป็นซุ้มเก่า
แล้วพวกนกเป็ดนะที่ว่ามันมาไข่นี่มันจะอุบอยู่เวลามันนอนนะมันจะอุบอยู่ในดงแห้วทรงกระเทียมหรือใน
โอ้เป็นดงแห้วทรงกระเทียม
ทุก มันจะนอนอุบอยู่พนันเหรอ
ระดับความสูงเนี่ยนกอีโก้งสูงเนี่ยแล้วพวกนกหนูแดงพวกอะไรนี่มันจะเตี้ยลงมาลดหลั่นลงมา
ครับ ประมาณสักจากนี้ประมาณ
ธูปฤาษีและแห้วทรงกระเทียมเป็นพืชชายน้ำที่ขึ้นตามขอบทุ่งค่ะ
แต่ บริเวณที่ไม่มีสลายนี่น้ำจะไม่ค่อยใสนะ
มีความสำคัญกับระบบนิเวศ
สังเกตดูนะน้ำจะใสแก้ว
เพราะช่วยลดความแรงของกระแสน้ำพร้อมๆกับช่วยกักเก็บตะกอนและกรองสารพิษ
แล้วก็ ในป่านี้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของพวกนกอีกนะ
ที่ไหลลงทุ่ง ในขณะเดียวกัน รากและหน่ออ่อนก็เป็นอาหารอันโอชะของนกบางชนิดค่ะ
มันนิ่มๆคล้ายๆฟองน้ำเลยฮะ นี่ครับเป็น หน่อของอีต้นธูปฤาษีนะครับ เนี่ยยอดมันนะครับหักออกมา ตั้งแต่บริเวณส่วนนี้มากินได้หมดเลยครับนกมันจะกินมีรสชาติหวาน นกที่กินก็มีพวกนกอีโก้งนกหนูแดง
เติ้ลบอกว่าน้ำใสแบบนี้เพราะว่ามีพืชชนิดต่างๆช่วยกลั่นกรองค่ะ ที่สำคัญก็คือพืชตระกูลสาหร่าย
ครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือดอกของสลายข้าวเหนียวนะ เนี่ย นี่คือ นี่โอ้ย <laughs> ขาด นี่คือลักษณะของสลายข้าวเหนียวนะ สลายข้าวเหนียว นี่ลองถ้าเรามองไปตามน้ำนะตรงที่มีสลายข้าวเหนียวอยู่น้ำบริเวณนั้นจะใสมากเลยนะ แล้วก็สลายข้าวเหนียวนี่ถือเป็นพืชชั้นสูงนะเพราะมีดอกอะ
สาหร่ายข้าวเหนียว สาหร่ายไฟ สาหร่ายพุงชะโด และสาหร่ายชนิดต่างๆ ล้วนแต่เป็นพืชใต้น้ำที่มีความสำคัญกับระบบนิเวศในทุ่ง300ยอดค่ะ นอกจากช่วยกรองสารพิษ บำบัดน้ำเสียแล้วยังเป็นผู้ผลิต
<laughs> ไกลๆแล้วตัวเล็กเขียวขาว
และเป็นแหล่งอาหาร ทำให้สัตว์และพืชในพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งนี้ได้พึ่งพาเกื้อกูลกันอย่างสมดุลค่ะ
คุณสิโรจะเป็นไงล่ะพี่
อยู่เดี๋ยวต้องไปดูข้างหน้าลักษณะมันก็
เฮ้ยเสียงอีโก้ง
จะ
ต้นจ๋ากาสานวลใช่ไม่ใช่อย่าง ใหญ่
ใบไม้หนึ่งใบพลิ้วลงเป็นเรือน้อยลอยน้ำไป
อย่างตัวเล็กนี่จะมีสีดำปลายปากปากจะสีเหลือง
มองเมฆลอยลิบไกลใบไม้ใบหนึ่งรำพึงเพลงฝัน
เนี่ยที่ตาชอบมีเต็มเลยตอนแรกไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
พุ่มพงแนวพฤกษ์ร่มไพรริ้วเรียวอยากไกววิวไปด้วยกัน
พี่เขาให้ร้องไม่ร้องนะตา
ปลาตัวหนึ่งไฟฝันโบกปีกบินพลันในทะเลดารา นกตัวหนึ่งจำนั้นนกน้อยร้อยพันพร้อมจำนันจาฝูงนกแหวกว่ายธาราฝูงปลาร่อนฟ้าชมดาวผูกพันในทะเลเวลาน้ำฟ้านกปลาเป็นหนึ่งเดียวผูกพันในทะเลเวลาน้ำฟ้านกปลาเป็นหนึ่งเดียว
สำหรับสมาชิกกลุ่มเด็กรักทุ่ง ทุ่งสามร้อยยอดมีความหมายและมีความสำคัญมากค่ะ
เหมือนกับห้องชนิดหนึ่งครับ ห้องเรียนทางธรรมชาติที่ใหญ่มากเลยครับ ใหญ่ในที่สุดในชีวิตเลยครับ เป็น แหล่งศึกษาหาข้อมูลที่ ดูจากของจริงครับ
เหมือนบ้านของเราเองนะเรา อยากเจออะไรอยากไปที่ไหนก็ไปได้ ที่นี่เป็น ที่ที่มีหลายอย่างที่เรายังไม่รู้เราก็อยากรู้
ได้ศึกษาได้รู้เกี่ยวกับแทบทุกวิชาครับ เช่นวิชาอังกฤษเราก็ได้รู้ ว่านกตัวนี้ชื่อภาษาอังกฤษมันอะไร แล้วเราก็เรียนไปในตัว ภาษาไทยเราก็ต้องใช้ แล้วก็พวกลักษณะภูมิประเทศนกมันจะอยู่ยังไงอะไรนี่เราต้องใช้หมดเลย
อยากให้ทุ่งนี้ยังอยู่ยั่งยืนนานต่อไปครับ ให้คงสภาพความเป็นธรรมชาติให้ ยังดีอยู่ครับ
แต่ลองถ้า เราไม่มาช่วยกัน ทุ่งสามร้อยยอดก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้นะ ก็วิธีที่ ผมคิดว่าจะสามารถทำให้ทุ่งสามร้อยยอดคงอยู่ในสภาพเดิมได้คือ อย่างแรกพวกเราต้องศึกษา พอเราศึกษา พยายามที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ ศึกษาแล้วเราก็นำข้อมูลนั้นไปเผยแพร่แก่ผู้อื่น เมื่อผู้อื่นรู้แล้วเขาก็จะรู้ว่า ทุ่งสามร้อยยอดมันดีอย่างนี้เป็นแหล่งอาหารของเรา ถ้าเรา มาทำลายมันซะเพราะนั้นเราก็จะไม่มีแหล่งอาหาร ไม่มีนก ไม่มีปลา และออกซิเจน ในอากาศเนี่ยมันก็จะลดน้อยลง พอคนพวกนั้น พวกชาวบ้านรู้เขาก็จะตื่นตัวและช่วยกันอนุรักษ์
มองด้วยตา ทุ่ง300ยอด คือบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยธูปฤาษีแห้วทรงกระเทียม อ้อแขมจอกแหนสาหร่าย และพืชน้ำชนิดต่างๆ แต่ถ้ามองให้ลึก ทุ่งแห่งนี้คือแหล่งรวมความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์และพืช พึ่งพากันอย่างเกื้อกูล คือแหล่งรวมนกนานาชนิด คือแหล่งประมงสำคัญของท้องถิ่น คือทรัพยากรล้ำค่าของชุมชน คนรักทุ่ง300ยอดทุกคนต้องช่วยกันดูแลรักษาค่ะ กลุ่มเด็กรักทุ่งใช้ทุ่ง300ยอดเป็นแหล่งดูนกและศึกษาธรรมชาติค่ะ บ่อยครั้งนะคะก็เป็นวิทยากรให้ความรู้คนอื่น รวมทั้งเป็นพี่เลี้ยงค่ายธรรมชาติด้วยค่ะ ให้ความรู้เกี่ยวกับนก การดูนก รวมทั้งเรื่องราวของพื้นที่ชุ่มน้ำ พวกเขาหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยดูแลอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าของเขานะคะ ซึ่งพื้นที่เหล่านี้กำลังอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่รุกคืบเข้ามาค่ะ เข้าสู่ช่วงกิจกรรมท้ายรายการของทุ่งแสงตะวันค่ะ ระยะนี้เปิดรับความคิดเห็นนะคะ แฟนๆรายการสามารถเขียนจดหมาย หรือแนะนำเรื่องราวต่างๆ เข้ามายังทุ่งแสงตะวันได้ ตามที่อยู่ซึ่งจะอยู่ช่วงก่อนจบรายการนะคะ ตอบจดหมายค่ะ มาจากคุณสุวิทย์ติคำจังหวัดเชียงราย ติดตามรายการทุ่งแสงตะวันมานาน แต่ว่าช่วงหลังเปลี่ยนไปไม่ค่อยจะมีเรื่องราวของวัฒนธรรมไทยหรือวิถีชีวิตชาวบ้าน แน่นอนเลยค่ะ อีกตอน2ตอนที่กำลังจะมาถึงนะคะ จะเป็นเรื่องราวของชีวิตพื้นบ้านไปนู่นเลยค่ะ กลุ่มชาวเขานะคะ หมู่เซอร์ ส่วนคนที่จะติดต่อทุ่งแสงตะวันทางอินเทอร์เน็ต thaitv3.com ไปที่รายการทุ่งแสงตะวัน ตอนนี้มีความเปลี่ยนแปลงใหม่ ตั้งเป็นกระทู้ ใครอยากจะคุยหัวข้ออะไร ตั้งหัวข้อขึ้นมา แล้วเราก็จะคุยกันในนั้นค่ะ ขอบคุณทุกจดหมายและทุกความคิดเห็นที่เขียนมาถึงนะคะ อาจจะมีบางฉบับได้ตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้าง แต่ว่าพี่ๆก็อ่านด้วยความรู้สึกขอบคุณทุกๆคน ติดต่อทุ่งแสงตะวันเตรียมจดที่อยู่ในช่วงท้ายรายการก่อนจะจบนะคะ หรือติดต่อทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่ สัปดาห์หน้าค่ะ